สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง all new นะครับ มาที ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเป่านกหวีดนะ เป่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวนะ เป่าเป่าชิงเท่าไรจากได้ เป่าเป่าชิงเท่าไรจากได้ปีศาจ โอเค ที่ยังไม่ มันหลุด
สบายดี
เยอะ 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 มารู้จักกับเพื่อนๆหน่อยสิ
ใคร
เนี่ย
ไม่มีเพื่อน
ไม่เนี่ยที่ นี่คือพี่เอิร์ธนะครับ เป็นพี่ครับ พี่เอิร์ธบอกทุกคนเร็วว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ1 ขวบ
ไม่ใช่ โตแล้ว
อายุ6 ขวบ
มั่ว
ก็อยู่ป.6 ก็อยู่6 ขวบ
มั่ว นี่เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้นะป.1 อายุ1 ขวบป.2 อายุ2 ขวบป.3 อายุ3 ขวบป.4 อายุ4 ขวบป.5 อายุ5 ขวบป.6 อายุ6 ขวบป.7 อายุ7 ขวบป .8 ป.8 อายุ
ไม่มีป .7 มีแต่ม .1
ป.1 ถึง 6แล้ว เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งทำอะไรให้ดู
อันนี้ยังไม่ได้กดเลย
กดแล้ว
ยังไม่ได้กด
กดแล้วอุ้ย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว
ทำไม
อุ้ยไม่งั้นมันดูพี่จะทำให้ดู
ไม่มันต้องทำเป็นตัว V
ตัววี
นี่เดี๋ยวผมจะทำอะไรดูนะ
ก็คือเหมือนจะบอกว่าไม่ได้ใช้เงินหลวง ใช่ไหมครับ
ปิ้ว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 
ว่าเฟซเนี่ย
พี่เอิร์ธผมเล่นแปลกมากเลย
จบแล้วเนี่ยนะฮะทางทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของคุณ
ติบจ่ายแล้ว
ท่านก็เป็นผอ.สำนักพุทธ
เทปหมด
อ๋อเรื่องนี้เหรอผมทราบเรื่องแล้วล่ะ
อุ้ย
และต่อมาเนี่ยสำนักพุทธก็ชี้แจง
เยอะเทปหมด
พร้อมกับภาพประชุมผู้บริหารทั้งส่วนภาค
อืม
ส่วนภูมิภาคและก็ในวันดังกล่าวนะฮะตามที่ปรากฏในสื่อออนไลน์บอกว่าขอชี้แจงนะครับว่าเป็นการประชุมผู้บริหารส่วนกลาง ภูมิภาคสัญจรตามปกติที่กำหนดเอาไว้ เพื่อให้ผู้บริหารได้ศึกษาการบริหารจัดการวัดต้นแบบ
อย่า
นี่นะฮะในพื้นที่จังหวัดนครพนม โดยเลือกวัดพระธาตุพนมนะครับ รวมทั้งสะท้อนปัญหาการทำงานในช่วง2ไตรมาสและระดมสมองขับเคลื่อนแผนงานครับ
ครับนี่ฮะส่วนการรับประทานอาหารบนเรือช่วงเย็นก็เป็นการสมัครใจใช้จ่ายด้วยงบประมาณส่วนตัวแล้วก็ใช้บริการร่วมกับบุคคลภายนอกซึ่งไม่ได้มีเฉพาะผู้บริหารของสำนักพุทธครับแต่ว่าเป็นการกินข้าวเย็นตามปกติ
เอ๊ะ มองอยู่นะ อย่ามันโดนตา
นะครับก็เลยขอชี้แจงเพื่อให้เข้าใจนะฮะได้ทราบมาณที่นี้ด้วย
เนี่ยนะก็ฝากทางสำนักพุทธด้วยนะครับอันนี้เข้าใจท่านชี้แจงมาอย่างนี้เราก็เข้าใจได้ว่าไม่ได้ใช้งบหลวงนะใช้งบส่วนตัวเข้าใจได้แต่ว่าอันนี้กราบเรียนในอ่านทางฝั่งของสำนักพุทธแล้วผมเชื่อว่าท่านคงดูอยู่นะ กินอิ่มหนำสำราญแล้ว
เต็ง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 
ยังไงช่วยเหลือเรื่องของ
เต็งเต็ง
คนที่ชอบแอบอ้างตนเองเนี่ยนะฮะไป
เต็ง เดี๋ยวจะมา
สอนพุทธศาสนาในทางที่ผิดด้วย
ร้องเพลงเต้นรำ
ครับ
ไม่ต้องเลยทุกคน
หนึ่ง เต็ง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 
แล้วสำนักพุทธน่าจะจัดการได้เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องพระ
เต็งเต็งเต็ง
ครับ
ไอ้ยา
เรื่องพุทธประวัตินี่ก็
ไอ้ยาวะเหี้ยละ
มันจำเป็นนะที่ต้องช่วยเหลือกันไม่งั้นเนี่ยลองคิดดูนะ
อุ้ยเจ็บ ทุกคน
ไปดีกว่า
ไม่มีหน่วยงานไหนจัดการนะไอ้พวกไปบิดเบือน
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมา
พุทธประวัติเนี่ย แล้วต่อไปอนาคตลูกหลานจะได้เรียนรู้หรือซึมซับพุทธประวัติทางผิดเนี่ยจะทำยังไง
ไลฟ์สดกัน เราจะมาไลฟ์สด
พี่หนุ่มก็พูดแบบกว้างๆนะฮะ
พูดกว้างๆแต่จะเจาะจง
ใช่
กัน
ตัวก็คนก็รู้อยู่แหละว่าใคร
ครับ
นะฮะก็บอกได้เลยแต่ว่าแน่ๆคือลองคิดดูดีๆ
อืม
ไลฟ์สดกัน
ถูกไหม อยู่ดีๆมาพูดพุทธประวัติในทางที่มันไม่ตรงกับพระสูตรในพระไตรปิฎก
นี่แหละมันเป็นหน้าของตัวเอง
แล้วก็ไปแอบอ้างนู่นแอบอ้างนี่
ตอนเด็ก
ครับ
อันนี้สำนักพุทธจะจัดการยังไง
แต่ตอนนี้มันไม่เท่าแล้ว
สำนักพุทธจัดการไม่ได้พมจัดการไม่ได้หน่วยงานไหนไม่ได้
มันคือ
ไทยเจริญ
สปีกเกอร์แมน
บอกเลยเจริญเจริญต่อไปก็เป็นบรรทัดฐานใครจะทำอย่างนี้ก็ได้ช่างมันปล่อยมันไป
ครับ
ถูกไหมฮะก็ไม่เห็นมีใคร action
แล้วก็ของพ่อ
แต่เร็วๆนี้เห็นมีคน action เดี๋ยวรอดู
ของผมเอง
เอาเหรอ
เดี๋ยวนี้ผมก็จะ action
โอเคครับ คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของ Who Calls ครับเป็นแอปพลิเคชันช่วยระบุเบอร์แปลกซึ่งผนึกกำลังกับภาครัฐและเอกชนนะครับปล่อยแคมเปญช่วยชาติจับมือเพื่อนรักตัดสายมิจฉาชีพนะฮะมิจร้าย
มันเอาไว้ตรวจไข้ นะ มันมานานแล้วทุกคน
รับนะฮะมือกลลวงมิจฉาชีพ
โอ้ย
ช่วยชาติ save เงินนะครับแล้วก็ลดมูลค่าความเสียหายจากมิจฉาชีพกว่า 2.8 หมื่นล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับทาง Gogolook ครับบริษัทผู้นำด้านเทคโนโลยีเพื่อความเชื่อมั่นผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Who's Call นะครับแอปพลิเคชันที่ระบุตัวตนสายเรียกเข้าที่ไม่รู้จักแล้วก็ป้องกันสแปมสำหรับสมาร์ทโฟนนะฮะส่งแคมเปญจับมือเพื่อนรักตัดสายมิตรร้าย save friend from รัฐนะครับ
เสียอะไร
โดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ขับเคลื่อนให้เป็นวาระแห่งชาติปลุกคนไทย 70 ล้านคนพ้นภัยจากมิจฉาชีพทางโทรศัพท์นะครับโดยในงานมีการแจ้งสถิติในปี 2566 ว่ามีคนไทยตกเป็นเหยื่อถึงวันละ 217,047 ราย รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 53,000 875 ล้านบาทครับ นี่คือตัวเลขเฉพาะของคนที่ไปแจ้งความเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายคนที่อายแล้วก็ไม่กล้าแจ้งความ ซึ่งวิธีการหลอกลวงจะมาในหลายรูปแบบ ยิ่งปัจจุบันยุค 50 มิจฉาชีพเนี่ยนำเทคโนโลยีมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลส่วนตัว ใช้ AI เลียนเสียงทำให้มนุษย์เนี่ยถูกหลอกกันได้ง่ายขึ้น โดยในปี 2567 นี้นะครับ Whoscall ตั้งเป้าผลักดันแก้ปัญหานะครับเรื่องการหลอกลวงจากมิจฉาชีพให้เป็นวาระแห่งชาติผ่านแคมเปญดังกล่าว โดยรณรงค์ให้คนไทยดาวน์โหลดแอป Whoscall เพื่อให้เป็นแอประวังมิจฉาชีพ ผู้ที่สนใจดาวน์โหลด Whoscall นะครับสามารถดาวน์โหลดไว้ก่อนเลยนะครับ มีเวอร์ชันฟรีให้ใช้ และเพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน มีกิจกรรมที่แจกโค้ด Whoscall Premium ฟรีผ่านกิจกรรมต่างๆของ partner นะครับ ก็เข้าไปดูข้อมูลกันได้ที่ Facebook Fanpage Whoscall นะครับ อ้าว
วิธีการป้องกันตัวก็คือหนึ่งคือเราต้องรู้ก่อนเลยรู้ทันมิจฉาชีพรู้ว่าเอ้ยต้องเอะก่อนอย่าไปเชื่อใจอะไรที่มันมาง่ายๆมันไม่จริงหรอกมันไม่มีอะไรที่เราจะอยู่ดีๆโชคดีได้เงินมาง่ายๆหรือว่าอยู่ดีๆก็มีหน่วยงานรัฐโทรมาขู่เรานะคะเราต้อง
ต้อง ได้ ผิดพลาดตรงไหน ใจ ไม่กล้าอยาก
รู้ทันกลลวงมิจฉาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Boost Call ที่จะเป็นเหมือนกันเป็นเกราะป้องกันนะคะเป็นเกราะป้องกันที่จะทำให้เราเนี่ย ดูแลตัวเองเจอสายมิจฉาชีพปุ๊บตัดสายทันทีก็จะไม่ต้องถูกหลอกไปใน
ลาลักพ่อมาช่วยกันเจอ
มิจฉา ค่ะก็ Whoscall ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ทั้งโหลดฟรีแล้วก็ใช้ฟรีนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ
นี่หัวใจ ลาให้มาให้บอก ลาที่ไม่ได้บอกให้อยากให้ พอดีพ่อช่วยฟังหน่อย
นะครับว่าสามารถสแกน QR code ได้เราขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับ
อันนี้กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
สแกนแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับถ่ายภาพ QR code ส่งให้ลูกหลาน
เดี๋ยวกระเป๋าอะไร
นะหรือว่าลูกหลานเนี่ยส่งให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ครับผมนะฮะ
เนี่ย เนี่ยดู
โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราไปพูดคุยกับทางเสี่ยเต่าบินนะฮะคือแกไปอยู่ในกลุ่มหนึ่งนะฮะเป็นกลุ่มเหมือนกับรับเลี้ยงเด็กเหรอ
กระเป๋าซองพ่อ พี่ผมเป็นบ้าไปแล้ว
เลี้ยงเป็นชื่อกลุ่มเฉยๆครับให้เข้าไป
เดี๋ยวผมไปหาพี่นะ
ทำความรู้จัก เฉยๆประมาณผมพูดไม่ถูกครับพี่ครับ ก็คือไปหาคู่ประมาณนั้นครับ
อย่าให้กล้องล้มนะ กล้องล้มนี่ทุกคนต้องบอกผม
ส่งเสียดูแลอะไรอย่างนี้ประมาณแบบนั้นนะฮะวันนี้คือเสีย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
จะมาเปิดเผยอุทาหรณ์
ใครที่มาแล้วก็บอก
นะครับที่
ใครที่มาแล้ว
สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็อยากให้เป็นบรรทัดฐานด้วยว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคนที่จะเข้าไปในไอแอปนี้ก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่
ใครที่มาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยแต่ว่า
ให้ระวังหน่อยครับนี่นะคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับไปพูดคุยกับทางโหนกระแสครับ
ใครที่มาแล้ว
ครับหมดเวลาของที่รายงานเหตุการณ์แล้วนะครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวพี่หมวยมาแล้ว
ผู้หญิงมา ถ้าผู้หญิงมาดู
คนถามเยอะมากว่าพี่หมวยไปไหนพี่หมวยไปเมืองจีน
แปลว่า
เมืองจีนฮะ
ไปเมืองจีนจะไปเรื่อง
มาค่ะ
โฆษณาของแกก็ต้องไปดูเรื่องงาน
ผู้ชาย มาครับ
นะฮะแต่สัปดาห์หน้ามาแล้วหลายคนคิดถึง
นะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณพี่หมวย
นะครับแล้วเจอกันนะ
เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ว่างๆมาทำนี่บ้างนะ
ได้
เขาเห็นงานนอกเยอะมาก
ผมมาทำได้ครับพี่ ครับ ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อย่ามา
กวนเลย ใจตัวเอง
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
เปิดประตูหน่อย ไม่เปิดจ้า
ถ้าใครไม่เปิดคนนั้นบ้านะ
เออ ฉันยอมเป็นบ้าดีกว่าเปิด
นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผมแซคอนุวัฒน์
ออกไป
ไม่เอา
พัฒนาไพบูลย์
อย่ามากวน
วันนี้เราจะมาตรวจสอบอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนพฤษภาคมกันว่า
งั้นพี่ถ่ายลงนะ
ถ่ายเลยสิ
มีความเปลี่ยนแปลงไปจากช่วงครึ่งเดือนแรกที่ผ่านมาอย่างไร
เอาดิมาเอาดิ กลับบ้านแล้วเหรอ ยังไม่ได้กลับ
ครึ่งหลังพฤษภาคมแตกต่างจากครึ่งเดือนแรกชัดเจน
กลับแผ่นผูก
เพราะถึงขั้นจะเปลี่ยนให้เราก้าวข้ามผ่านจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนประจำปี
ไลฟ์สดอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวถ่ายลงเลยนะจ๊ะ
2567 เลยนะครับ จากลมที่พัดปกคลุมไทยจะเปลี่ยนเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เตรียมเจอฝนจะตกเพิ่มและหนักขึ้นเน้นๆในช่วงบ่ายถึงค่ำ
ไปทางของตัวเอง ไปทางของตัวเองเลยจ้ะ
เรื่องอากาศร้อนก็ค่อยๆหายไปเพราะฝนจะตกกระจายเพิ่ม
ไปไม่งั้นฉันจะไปกวนเธอบ้าง
40-60% ของพื้นที่ยิ่งตามภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันจะเจอฝนหนาแน่นกว่าถึงขั้นฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งและคลื่นลมทะเลอันดามันแรงคลื่นสูง
ยังไม่ได้กลับบ้านเลยกรุงเทพ
2-3 เมตรได้เลยแบบนี้จึงชัดเจนจับตาครึ่งเดือนหลังในสัปดาห์ที่ 4 ไทยจะเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการระวังอาจมีร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านไทยตอนบนทำฝนตกหนักกวนการดำเนินชีวิตขณะที่ผลอันตรายจากพายุฤดูร้อนก็จะหายไปหลังจากมีฝนแบบหน้าฝนมาตกแทน
กลับบ้านแล้วเหรอ ยังไม่ได้กลับ ไม่เคยกลับเลย
คำแนะนำจากนี้ก็คือชาวเมืองเตรียมปรับลดกิจกรรมกลางแจ้งยกระดับการซักผ้า
อย่าเล่นผ้าม่าน
เธออย่ามากวนฉันก่อน
ตากผ้าไปจนถึงพกร่มก่อนออกจากบ้านพี่น้องเกษตรกรแนะให้ระวังครึ่งหลังพฤษภาคมก็ยังเป็นช่วงต้นฝนมีแนวโน้ม
หนักไหม
บอกว่าอย่าเล่นผ้าม่าน
ฝนน้อยแถมปลายเดือนหน้าก็ยังมีฝนทิ้งช่วงตามธรรมชาติ
ก็อย่ามากวนสิ
หนูเก็บผ้าม่าน
รอคอยอยู่อีกการเร่งลงปลูก
หรอก
ไม่เก็บมันปิดอยู่แล้วอย่า
จึงต้องใช้ความระมัดระวัง นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนพฤษภาคมที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก
มันปิดอยู่แล้ว
ผมปั่นจรวดชัยนะ
360 องศาสวัสดีครับ
โรคจิตค่ะ
ได้
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
อุ้ยเปิดทำไมอ่ะ ไม่กลัว ผีมาเดี๋ยวตบให้ จะต่อย
สนับสนุนโดยธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภคขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
เยอะ
โกโบซันซอสออริจินอล คิวมีซีน้ำสตรอเบอรี่ปั่น 100%
ออจินอลออจินอลออจินอลออดีดีนอล เดี๋ยวผมจะขยับกล้องมาตรงนี้หน่อย
สวัสดีผู้ชมครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับสู่กระแสด่วนกระแสวันนี้ครับกระแสวันนี้ผมบอกเลยฮะเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีของคุณผู้ชายหลายๆคนหรืออาจจะเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีสำหรับคุณผู้หญิงหลายๆคนนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะอะไร
ผมก็ขยับกล้องมาตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้
มีเสี่ยคนหนึ่งคุณผู้ชมครับ ชื่อว่าเสี่ยเต่าบินเขาเรียกแบบนี้นะฮะเสี่ยเต่าบินคุณผู้ชมครับ วันดีคืนดีฮะไปร้องเพจสายไหมต้องรอด ไปร้องคุณเอกภพเหลืองประเสริฐบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยนะไปโดนผู้หญิงคนหนึ่งเขาหลอกผมนะฮะคือผมเองเนี่ยไม่ได้คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ ผมเข้าไปในแอปแอปหนึ่งแล้วมีการไปพูดคุยกัน
นี่
ปรากฏว่าหลังจากนั้นพอเจอกันผมเผลอหลับไป
จรวดพังพอดี
หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับ โดน เอารูปของบัตร
ถ้าเราเอาไปพับแล้วมัน
เครดิต
จะเป็นผ้านะทุกคน
โอ้โหคุณผู้ชมเสียหายมากฮะเดี๋ยวมันมีที่มาที่ไป1 2 3 4เลยคุณผู้ชมครับ วันนี้ฮะเราพูดคุยนะครับกับทางเสี่ยเต่าบินนะครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ย ผมเห็นมันเหมือนจะขึ้นอ่ะ
แล้วก็ยังมีทางฝั่งของคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับ
แต่มันลงมาเอา
ท่านก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะฮะแล้วก็ยังมีคุณไพศาลภูวิทย์หรือทนายไพศาลนะครับทนายเอ๋นะฮะทนายความครับสวัสดีท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วิน เนาะ เนี่ย โอ้ย
นะฮะ โอเค เสี่ยเต่าบินผมถามหน่อยคุณทำไมถึงชื่อเสี่ยเต่าบิน
ก็ชื่อนี้มานานมากครับก็เป็น
พังพอดี
นักแข่งรถออฟโรดด้วยแล้วก็ชื่อร้านด้วยอะไรด้วยครับ ร้านเชียงกง
เป็นร้านเชียงกงด้วย
เวครับเวครับผมขอหาพี่ได้บ่ครับบ้านใดอยู่จังใดเด้อครับ
คุณสอน
หนูเรียนอยู่ม.ใดแล้วครับ
เป็นเจ้าของคนเดียวเลย
ผมเป็นเจ้าของคนเดียวครับ
โอ้
คลิปหน้าไปใหม่
ขอโทษนะ